สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆนะคะ ที่กำลังจะเข้ามารับชมช่องสามสาวดาวซิ่งนะคะ หลังบรรยากาศฝนตกนะคะ เราเจอช้างนะ ตกมันหนึ่งเชือกนะคะแม่ๆสิ ความสุขของผมเลยครับ ตอนนี้นะครับ วินาทีนี้นะครับ โอ้โห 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 ตกมันนะครับ เสาต้นนี้เกะกะจังเลยนะครับ บนด้วยนะครับ วิ่งไปบนไปนะครับ นอนทับอึเล่นไม่มีอะไรเล่นนะครับอึแน่นะครับ โอ้โห พระบิดามาเองเลยนะครับ พระบิดา โอ้โห โอ้โห ช้างคึก มีบนด้วย มีบนด้วย ผมไงจะใครล่ะ น้ำเพชรเอง คนเหนื่อยเพื่อนละได้ คนเหนื่อยเพื่อนละได้ สวัสดีครับ ถ่ายผมทำไมล่ะครับ ผมกำลังออกกำลังกายอยู่นะครับ โอ้โห ผมก็ไม่รู้เกินกันนะครับ ข้อแฉะไปหมดแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ โอ้โห ยืนยังเซเลย แล้วจะวิ่งไหวได้ยังไงล่ะน้ำเพชร ตอนนี้นะครับ อาการช้างนะครับดุนะครับ โอ้โห มีบ่นด้วย มีบ่นด้วย หลุมส่วนตัวมีน้ำด้วย ตอนนี้บอกว่าปล่อยเปิดคอกเถอะนะครับ โอ้โห เสียงฟ้าร้องนะ นี่ก็จะถ่ายความน่ารักนะคะ ช้างเจอน้ำฝนจะคึกขนาดไหนเนาะแม่แม่สีนะคะ ความสุขของน้ำเพชรมงคลก็เวลานี้นะคะ คึก เอาเต็มที่เลยลูก เอาเต็มที่เลย หนูอยากทำอะไรหนูทำเต็มที่เลยลูก มีโชว์ด้วย มีโชว์ด้วย ช้างตกมันนะคะแม่แม่สี ช้างตกมัน ความสุขของน้ำเพชรหลังเจอน้ำฝนก็จะประมาณนี้นะคะ ที่หมู่บ้านช้างนะคะ ตอนนี้ฝนก็ตกหนักนะคะ แต่ว่าตอนนี้หยุดแล้วเนาะแม่แม่สีก็ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องสามสาวดาวซิ่งด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ